เหลือง และไม่ค่อยออกยอด เพื่อนๆลองเติมแคลเซียมดูก่อนนะครับ ก่อนจะไปซื้อ ยาวิเศษขวดละพัน ปุ๋ยกระสอบละสองพันแบบนี้ ลองเติมแคลเซียมมาในทั่วให้รอบถุงพุ่มเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะราคามันไม่กี่สิบบาท อย่าปล่อยให้พืชของเราขาดแคลเซียมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เติมแคลเซียมลงไปในดินนะครับ แคลเซียมที่ผมใช้ก็คือโดโลไมต์นะครับ แคลเซียมมันจะมีหลายแบบนะครับ ที่เราจะมาเติมลงลงดิน มันจะมีอยู่ในรูปแบบของปูนขาว ยิปซัม และโดโลไมต์นะครับ ในโดโลไมต์มีสารที่เรียกว่าแคลเซียมนะครับ ซึ่งจำเป็นต่อพืชมากๆครับ ดินที่ดีเหมาะแก่การปลูกทุเรียนต้องมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันครับ พืชต้องมีธาตุอาหารพวกนี้นะครับ จะทำให้พืชสามารถเจริญเติบโต ได้ดี ไม่มีอาการของใบเหลือง ต้นทุเรียนไม่ค่อยออกยอด เรียกง่ายๆว่าต้นหยุดชะงักนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าใส่ประมาณไหน มาเริ่มใส่กันเลยนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็หว่านไปเลยครับ หว่านในทั่วนะครับ มันจะฟุ้งกระจายหน่อยๆ หว่านในทั่วให้รอบถุงพุ่มเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะราคามันไม่กี่สิบบาท ใส่ให้มันทุกต้น ต้นเล็กต้นใหญ่เราก็ใส่นะครับ อย่าปล่อยให้พืชของเราขาดแคลเซียมนะครับ ทุกครั้งที่ เราใส่ปุ๋ย เราก็จะสามารถหว่านโดโลไมต์ลงไปก่อนได้นะครับ ที่ผมจะทำก็คือ หว่านโดโลไมต์สัก หกเจ็ดวัน แล้วผมก็จะเติมปุ๋ยเคมีนะครับ ต้นทุเรียนรุ่นนี้ส่วนมากผมจะใส่เป็นปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ผมใส่อยู่เท่านี้ครับ สูตรนี้อย่างเดียว สูตรอื่นผมไม่ค่อยใส่ครับ เติมเลยครับ เติมให้ทุกต้น ต้นใหญ่ต้นเล็ก มันจะฟุ้งหน่อยนะครับ แต่ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับ โดนใบโดน ต้นไม่เป็นไรครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่เยอะๆก็ไม่ทำให้ดินเสียนะครับ ถ้าจะให้ดีเราต้องเติม อีกตัวหนึ่งนะครับธาตุอาหารรองคือแมกนีเซียม แต่ผมไม่มีนะครับ แถวนี้ผมหาซื้อไม่ได้ ถ้าเราใส่ แคลเซียมและแมกนีเซียมพร้อมกัน ประโยชน์มหาศาลเลยครับ ต้นผมใส่ทุกต้นนะครับต้นนี้ต้นเล็กต้น ยังเป็นทุเรียนบ้านอยู่เลย หว่านไปเลย โดนใบก็ไม่เป็นไร อย่าปล่อยให้มันขาดนะครับแคลเซียม สำคัญมากๆเลย ต้นไหนที่ มีอาการใบเหลือง และไม่ค่อยออกยอด เพื่อนๆลองเติมแคลเซียมดูก่อนนะครับ ก่อนจะไปซื้อ ยาวิเศษขวดละพัน ปุ๋ยกระสอบละสองพันอย่างนี้ลองเติมแคลเซียม อาจจะออกยอดก็ได้ ผมใช้คำว่าอาจจะนะครับ เพราะถ้าดินคุณขาดแคลเซียม ทุเรียนคุณก็จะไม่ออกยอดเหมือนกันครับ นี่นะครับเราใส่ พอประมาณนี้นะครับ โรยให้ ปลายถึงปลายทรงพุ่มนะครับ ปลายทรงพุ่มถึงตรงไหนเราก็ หว่านให้ถึงตรงนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆ ใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์ยิปซัมหรือปูนขาวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับมันเป็นตัวเดียวกัน คือมันมีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบเหมือนกัน อย่าให้ขาดนะครับ ย้ำว่าอย่าให้ขาดครับแคลเซียม แคลเซียมทางดินอย่าให้ขาดเด็ดขาดเลยครับ อย่าให้ขาด ทางใบผมก็ฉีดนะครับถ้าผมฉีด ผมจะใส่แคลเซียมลงไปด้วย แคลเซียมแมกนีเซียม พวกนี้สำคัญมากๆเลยครับ เอ็น พี เค ผมใส่แต่ทางดินครับผมไม่ได้เติมทางใบ ถ้าทางใบ บางทีผมก็ใส่อะมิโนพวกนี้ครับ ผมไม่ได้เติม เอ็น พี เค หรือปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับ ผมเติม เอ็น พี เค แค่ ทางดิน เท่านั้น โอเคครับประมาณนี้นะครับเสร็จสิ้นกันแล้วสำหรับการ เติมแคลเซียมลงไปในดิน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผม ถ้าว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ ถ้าผมทำได้ผมทำเป็นผมจะมาบอกนะครับ สิ่งไหนที่ผมบอกคือผมทำจริงทั้งนั้นครับไม่มี คำว่าโกหกหรือว่าปั้นเรื่องขึ้นมาครับ ผมมีประสบการณ์นะครับ มา หกเจ็ด ปีแล้วเพราะผมปลูกทุเรียน ได้รับผลแล้วประมาณ สองสาม ปีครับอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอยู่จังหวัดระนองครับ ผมไม่ได้เพิ่งมาเริ่มทำปีสองปีแล้วมาสอนเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลองเลื่อนดูคลิปผมได้ครับมันจะมีอยู่สวนของผมที่จังหวัดระนองปลูกบนเขานะครับยากลำบากกว่านี้เป็นสิบสิบเท่าเลยครับ ผมยังปลูกได้รับผลมาแล้วนะครับ ขายลูกมาสองสามปีแล้วครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่เข้ามาดู